สวัสดีค่ะทุกคนอยู่ที่เดิมแล้ววันนี้เราจะมา reaction หลิงออม on the way เนาะซึ่งเป็นช่องสาม plus เนาะใน channel ช่องสาม plus เราไม่แน่ใจว่าเราจะลงได้ไหมแล้วก็ reaction ได้ไหม ซึ่งแน่นอนว่าทั้งคู่เราค่อนข้างที่จะระวัง เพราะว่าเนื่องด้วยลิขสิทธิ์แล้วก็เนื่องด้วยอ่าใดๆเนาะมันมันค่อนข้างที่จะยาก เราก็ไม่แน่ใจ อันไหนที่เราลงได้เราก็จะลง อันไหนที่ลงไม่ได้เราก็จะพยายามที่จะทำให้ดีที่สุดเนาะแต่ถ้ามันลงไม่ได้จริงๆ ก็ต้องขออภัยด้วยเนาะหรือในบางบางเนื้อหาก็อาจจะต้องปิดไว้เพื่อเป็นการเคารพสิทธิ์ของเขาเนาะเพราะฉะนั้นมาเราจะไปตามดู เพราะว่ามีคนคอมเมนต์ว่าให้ดูหลิงออม on the way ซึ่งเราเพิ่งเห็นจริงๆ อันนี้คือจริงๆเลยว่าเพิ่งเห็นว่ามีรายการนี้ แต่เธอ อี พี ละสิบนาทีคือหน่อยแท้ไปไปบังกรจะฝ่าวข้าสนั่นสิบนาทีหนึ่งบอกป่ะ อี พี หนึ่งเนาะอันนี้ อี พี หนึ่งใช่ไหม อี พี หนึ่ง on the way อี พี หนึ่งโอเคป่ะเนาะเออ
ถ่ายแบบเสร็จแล้วพี่
หิวมากอ่ะขอร้องคุณนะ
ไปกินหมูกระทะไหมตามปะเดี๋ยวหาร้าน
เลยเหรอคะ
เออหาแถวเนี้ยมีร้านหนึ่งฮะ
เลยเหรอ
เราสังเกตอะไรไหมคะว่าเรามีสมาชิกในห้องเพิ่มอีก
นี่ไงหลิงนัดมาแต่ว่าเขาต้องไปตามเราแหละเขาก็ต้องไปหมูกระทะ
คือตอนเนี้ยทุกคนอาจจะงงว่าเอ๊ะเรามาเจอกันได้ยังไงอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ
อืม
แต่ว่าทุกคนหารู้ไหมว่าอันนี้คือรายการของพวกเราเองค่ะชื่อรายการว่า
ลิงลิงอ้อม
ลิงลิงออม on the way
ยังไงคะคุณ
vlog นี้นะคะก็จะถ่ายและก็กำกับโดยพวกเราเองค่ะเพราะฉะนั้นถ้ามันไม่ไปในทางเดียวกันก็ไม่ต้องสืบนะคะ
ใช่เพราะเราก็จะทำตามทำตามใจตัวเองทำตามใจตัวเอง
เพราะว่า ใช่ค่ะแล้วเราก็คือ professional professional เราทำทุกอย่างตามใจตัวเองเท่านั้นนะคะ
ใช่ซึ่งตอนนี้เราเพิ่งถ่ายแบบเสร็จนะคะแล้วน้องออมหิวหลิงก็เลยแบบหาหมูกระทะ
ใช่
แล้วเราจะเจอกันหมูกระทะนะคะเก็บของก่อน
อีอี
อีอี
เล่นเกมแทนกันดีกว่า ยังไงคะคุณ
ถ้าไปกินหมูกระทะคิดว่ารายการอาหารรายการแรกพี่หลิงหลิงนะจะสั่ง
สามชั้น
<laughs>
เฮ้ยไม่แต่พี่หลิงอะไม่เคยกินมาหมูสันในมาเนื้อสันนอกหมักเนื้อสันนอกหมัก
เออ
อ่ะบักอะไรเยอะ
หมักซอสไงหมูกระทะเขาก็ต้องหมักซอสกันทั้งนั้นแหละค่ะคุณนะ
น้องออมไปร้านหมูกระทะคิดว่าเขาจะสั่งอะไรเป็นอย่างแรก
หมูหมัก น่าจะไม่สามชั้นอะ หมูนุ่มอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าน้องเป็นคนที่แบบไม่ค่อยกินมัน เดาไม่รู้เดา
เออ
ตอนนี้หิวมาก เพราะว่าเราแบบกินข้าวน้อยมาทั้งวันแล้วเราก็แบบอยากกินหมูกระทะอยากกินหมูกระทะจังเลย
อันนี้คือเรียวเลยเธอเรียวๆเลย น่ารักเนาะ
สักหน่อยแหละ
เสียงดังไปไหม
ถ้าอย่างแรกที่หลิงสั่ง มันก็ต้องเป็น โปรตีน ที่หลิง love
อ่ะโปรตีนชนิดไหน
โปรตีนชนิดที่ว่ามีไขมันแทรกอยู่เขาเรียกว่าหมูสามชั้นหมูสามชั้น
เนื้อสันนอกเนื้อสันนอก
<laughs>
เฮ้ยใครผิดอ่ะ ตอนแรกอ่ะออมก็ตอบว่าหมูสามชั้นสาม่ชั้นสามชั้น
ใช
แต่แบบเอ๊ะพี่หลิงคุมน้ำหนักอยู่ปะวะช่วงเนี้ยอะไรอย่างเงี้ยก็เลยแบบไม่แน่ใจอะไรอย่างเงี้ย
อืมอืม
ถ้าเรา มาถึงเราจะสั่งอะไรเป็นอันแรก
หมูสามชั้นหมูสามชั้น
หมูหมักหมูหมักน่าจะไม่สามชั้นอะ
<laughs>
เฮ้ยทายผิดทั้งคู่อ่ะ
คือน้องดูแบบไม่ค่อยกินอะไรมันๆน่ะ
เออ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 
จริงป่ะพี่ก็ดูเป็นคนไม่ค่อยกินอะไรมัน
แต่ไม่ได้นะเกมนี้เราต้องมีผู้ชนะ
มีความดูแลดูใจอะไรยังไงเออ
เป่ายิงฉุบ
เพราะฉะนั้นน้องออมเป็นผู้ชนะน้องออมมีสิทธิ์ที่จะสั่งอาหารในมื้อนี้แต่เพียงผู้เดียว
อะไรอ่ะ
แต่แต่ถ้าพี่หลิงอยากจะกินพี่หลิงก็ต้องอ้อนใช้การอ้อนน้องออมว่าอยากจะสั่งอะไรแต่ต้อง
<laughs>
หลิงกินอะไรก็ได้
ให้อ้อนเท่านั้นนะ
คนเรามันคุยง่ายอยู่แล้วใช่ไหม
เราเป็นพวกคุยง่ายๆใช่ป่ะพี่หลิงใบสั่งอยู่นะ ขอสั่งอาหารหน่อย
ขอเมนูหน่อยครับ
น้องออมจะกินอะไรคะ แต่เมื่อกี้น้องออมก็ตอบหมูสามชั้นไงคือเราก็ใจตรงกันเพราะฉะนั้นก็ไม่ต้องอ้อมก็ได้มั้ง
อ้อนเหรอปกติพี่หลิงก็ขี้อ้อนอยู่แล้วจะให้อ้อนอะไรอีก
อืม ใช่สั่ง เราจะขาดสิ่งนี้ไปได้ยังไง
ไข่ไก่
ไข่ไก่
โปรตีน
โปรตีนโปรตีนหลิงชอบกินอันนี้
ไม่เธอต้องอ้อนเราก่อน
เอาชอบกินอันนี้
ได้ครับพี่ดีครับผมเหมาะสมครับท่าน
เอาอยากกินอันนี้อ่ะ
เอาเต้าหู้ปลา แล้วเราก็อยากกินอันนี้
เออเออเออ
แค่นี้ก่อนละกันนะ
เหมือนหลิงสั่งออกไม่ได้สั่ง
ใช่
ไม่เมื่อกี้นะเธอไม่ต้องอ้อนอะไรเลยพี่แค่จิ้มมาออกก็สั่งให้แล้วอะ
<laughs>
นี่เขาแสนดีเขาแสนดี
อืม
อยู่แล้ว
เห็นไหมจริงๆน้องออมไม่ชอบกินหมูกระทะนะเมื่อกี้ถามไปเพิ่งรู้ว่าน้องออมแบบไม่ชอบกินหมูกระทะชอบกินอะไรชาบูวะชอบกินชาบูส่วนเราชอบ
โอ้ยหิวข้าวอะไรก่อนฉันดูรายการอาหารเธอโอ้ตาย ฉันแพ้รายการอาหารอ่ะเออแล้วดาราที่ฉันดูชอบไปร้านอาหารกันจังเลยเออน้อง
วันนี้ฉันอยากเห็นน้องออมกินหมูสามชั้น เป็นปูนตา
ๆ <laughs> โอ้ยสู่เออเออ
เป็นปูนตา
เขามาเป็นถาดเลยเหรอ
เห็นไหมฟินร่างกายเราต้องอะไรต้องการอะไรที่เป็นแบบนี้บ้างเวลาเราทำงานหนักๆใช่ไหมลุย
เออเกลียดความดูแลเนาะเออ
วันนี้เราจะให้มากินเฉยๆก็ไม่ได้เนาะไม่ว่าจะเป็นรายการของพี่หลิงหลิงและน้องออม แต่เราก็ยังจะมีเกมมาให้หนูเล่นอยู่ดี
ยังไงคะคุณ
หลังจากเห็นหลิงออมนั่งกินหมูกระทะกันจนฉ่ำจิตฟินใจกันไปแล้ว เรามาทดสอบความแม่นเป๊ะของหัวใจกันดีกว่า ว่าหัวใจดวงน้อยที่มีให้กันอุ๊บจะตรงกันไหมไปลุยกันในเกม
ยังไง
My Heart is You กันค่ะ
เออ
วันนี้เดี๋ยวเรามาดูกันว่าใจสองคนตรงกันไหม
ได้
สีที่ชอบที่สุดนะ
สีขาว
สีชมพู
จริงๆหลิงว่าชอบสีชมพูนะแต่ไม่ใช่ที่สุด หลิงว่าสีขาวแบบ
อื ม
อยู่กับอะไรก็ง่ายอะไรอย่างเงี้ย
คือถ้าถามว่าใส่เสื้อผ้าชอบสีอะไรสุดอะชอบสีขาวดำแหละ แต่ว่าถ้าสีในประจำวันที่แบบเรานึกแล้วเราชอบอะ
อืม
คือออมชอบสีชมพูอะ
เพราะอะไรคะ
เพราะว่ามันเป็นสีที่เราแบบชอบตั้งแต่เด็กอะไม่รู้จะพูดยังไงอะแล้วเราก็เราก็แบบไม่อยากเปลี่ยนอะ
อืม
อยากจะพักผ่อน เลือกที่จะกิน นอน เที่ยว
กิน
<laughs>
ฉันคิดว่าเธอตอบตอบนอนอะทำไมไม่ตอบนอน
เออ
เราไม่ได้ชอบนอนขนาดนั้นแต่เราแค่ง่วง
<laughs>
เราแค่ง่วงแล้วเลยนอนแต่แบบถ้าเวลาเราแบบเสร็จงานเงี้ยสิ่งแรกที่เราทำคือแบบกินอะ เรารู้สึกว่ากินแล้วมันหายเหนื่อยอะ
อืม
เติมพลังถ้าเวลาเหนื่อยมากๆอ่ะหลิงมีหลักการก็คือถ้าเหนื่อยอ่ะไม่กินจะนอนไม่หลับ แค่นั้นเลยเพราะฉะนั้นต้องกินก่อนนอนเราจะได้หลับสบาย
<laughs> จริง
ชอบเที่ยวแบบไหนก็คือเป็นทะเล หรือว่าเป็นภูเขา
รู้เลยทะเล
ภูเขา
น้องอ่ะชอบไปภูเขาส่วนหลิงอ่ะชอบไปทะเล ทำไมถึงเลือกภูเขาอ่ะ เพราะว่า
เรา รู้สึกว่ามันมันเย็นอะเราเป็นคนชอบต้นไม้อะเราเป็นคนชอบอะไรเย็นๆแล้วคือไม่รู้ว่าภูเขามันจะมีแบบ feeling บางอย่างคนที่ชอบไปภูเขามันจะรู้อะไรอย่างเงี้ย เราชอบไปเที่ยวอุทยานอะไรอย่างเงี้ย
ส่วนหลิงชอบทะเลเพราะว่าหลิงชอบฟังเสียงทะเลแล้วหลิงก็เป็นคนที่ชอบท้องฟ้ามาก ก็คือนั่งมองได้แล้วก็ฟังเสียงก็สบายใจแล้ว
อืม
แล้วก็เป็นคนกลัวแมลงสัตว์กัดต่อย เพราะฉะนั้นที่ที่มีต้นไม้เยอะๆอะหลิงก็จะ
อ่า
อืม
กลัวเป็นพิเศษ เพราะหลิงแพ้น้ำลายยุงแล้วก็แพ้แบบแมลงสัตว์แมแมลง
ทำไมบางทีก็เสียงเบาบางทีก็เสียงดัง อ่า โอเคเข้าใจ
เออ
แมลงบางชนิดเออ
สัตว์ แมลงสัตว์กัดต่อยอะไรอย่างเงี้ย
อืมเพราะฉะนั้นเวลาแบบออกกองหลิงต้องพกพกยายาเหลืองอ่ะ
อ๋อใช่
เออหลิงก็จะมีประจำใช่ปะที่เห็นหลิง
เขาพกยาเหลืองเราพกนะยาดม
ยาสีเขียว
เขียว
ตอนพระอาทิตย์ตก อยากจะไปดูพระอาทิตย์ตกที่ภูเขาหรือทะเล
ทะเล
ทะเล เออหลิงก็ยังเป็นทะเลเหมือนเดิมทำไมทำไมคุณถึงเปลี่ยนอ่ะ
มันจะเห็นชัดกว่าปะ
เรารู้สึกว่า บนภูเขามันมองไม่ค่อยเห็นพระอาทิตย์
อื
ใช
อะ
ม
่มันแบบ
ในภูเขาอะแบบในนะไม่ใช่แบบบนยอดดอยหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่า
มันบัง
เราอะชอบ sunset ที่ทะเลมากอะเคยคิดว่าแบบถ้าสมมติชีวิตนี้ได้สักอะ จะสักเป็นรูปแบบ sun กับ moon เพราะว่าเราเราชอบพระอาทิตย์ในตอนกลางวันแล้วก็ชอบดวงจันทร์ในตอนกลางคืนอะไรเงี้ย
อยากจะรู้ว่าถ้าให้เลือกระหว่างพระอาทิตย์กับพระจันทร์
อ๋อ
เลือกอะไร
พระจันทร์พระจันทร์เหมือนกันแต่หลิงชอบอีกอย่างหนึ่งก็คือดาวถ้าระหว่างพระจันทร์ พระอาทิตย์กับดาวหลิงอ่ะชอบดาวมากก็เลยแบบ เลือกพระจันทร์เพราะมันมันเห็นดาว
คำตอบเหมือนกันเลยคือเราอะเราแค่รู้สึกว่าตอนกลางคืนมัน มัน มันก็มีเสน่ห์ของมันที่เราก็ชอบเหมือนกันอะ
อืม
อืม
มันแบบ private มัน
อืม
มันไม่มีคนเห็นคือแบบมันเป็น feeling อะเออที่แบบสวยงามดี
อืม
สัตว์เลี้ยงที่ชอบ
สุนัขเราชอบปอมปอม
อ่าปอมปอมตัวเล็ก
เราชอบปอมเมอเรเนียนแต่ว่าถ้าเกิดว่าเลือกได้แบบถ้าเราสามารถเลี้ยงโดยที่ไม่มี
เออน้องมีน้องมี
condition อะไรเลยอะ เราอยากได้คอกี้
ๆหลิงก็ชอบคอกี้แต่ว่าที่ชอบที่สุดคือโกลเด้น
อืม
ต้องเป็นโกลเด้นให้หรือเปล่า
ไหนๆเราก็พูดถึงน้องหมาโกลเด้นแล้ว อี พี หน้าขออย่างหนึ่งได้ไหมฮะ
ว่า
ไปละ
ไปคาเฟ่หมา
<laughs>
รู้ใจ
เออ
ไหนๆแล้วก็วันนี้เราก็พูดถึงหมากันแล้วแล้วก็พวกเราก็ชอบหมากันทั้งคู่เพราะฉะนั้นนะคะ อี พี หน้าค่ะเราจะไปคาเฟ่หมากันค่ะกับรายการอะไรคะ
ลิงลิงออม
ลิงลิงออม on the way
on the way ไปคาเฟ่หมา
จริงว่าเราก็ชอบหมาพี่จิ๊บก็มีหมาสามตัวน่ารักน่ารัก
เย้อีพีที่สอง
โอเคขออนุญาตไปกินก่อนนะคะและเจอกัน อี พี หน้าค่ะบ๊ายบายว้า
จบแล้วหรอทำไมจบเร็ว โอเคทุกคนจบแล้วกับหลิงออม On the Way ซึ่ง ก็เป็น feeling หนึ่งที่ลึกเข้าไปอีก ก็คือ ความจริงเลยก็คือน้องๆเลิกงานเลยก็คือเลิกงานชวนกันไปกินชวนกันไปแบบ แค่มีกล้องติดตามไปนิดหน่อย ทั้งหมดทั้งมวลก็ยังเป็นเขาทั้งสองคนซึ่งน่ารักน่ารักแล้วก็ขอบคุณรายการที่ทำให้เราได้ดูเขาในอีกมุมหนึ่งและมุมคือมุมธรรมชาติเลยเออน่ารักดีขอบคุณรายการด้วยแล้วก็ใดๆก็คือ อี พี หน้า น้องจะไปคาเฟ่หมา ซึ่งเราก็จะติดตามแน่นอนแล้วก็ขอบคุณทุกคนที่ยังติดตามพร้อมกันแล้วก็เธออย่าลืมกด subscribe ไว้แล้วก็มาคุยกันในในใต้คลิปด้วยเนาะเมาส์กันหน่อยในส่วนของเอ่อความชอบต่างคนต่างชอบเนาะ แต่ทำไมมันดูมันดูเข้ากันเข้ากันคนนึงชอบภูเขาคนนึงชอบทะเล เข้ากันเออแล้วก็ชอบหมาเหมือนกันเออแล้วพี่เจี๊ยบก็มีหมาเธอแล้วเธอคนที่เลี้ยงหมาเขาจะเข้าใจ feel มากว่า เธอเอ้ยแล้วน้องออมมีหมาตัวหนึ่งซึ่งพี่เจี๊ยบเคยเห็น เคยเห็นและติดตามดูอยู่ในแอป TikTok ซึ่งน่ารักมาก น่ารักมากเวลาน้องออมไลฟ์อ่ะหมาน้องออมชื่ออะไรจำไม่ได้แล้วชื่ออะไรก็ไม่รู้ชื่ออะไรนะ สู่เรื่องแหมแต่น้องเป็นปอมปอมสีส้มเหมือนของพี่เจี๊ยบเลยพี่เจี๊ยบก็มีน้องปอมตัวหนึ่งสีส้มเหมือนกันแล้วก็น่ารักน่ารัก แล้วก็เฝ้าเจ้าของอย่างน่ารักไม่ว่าจะน้องออมจะไลฟ์หรือจะทำอะไรหรือจะ ในคลิปเธอเอาจริงๆน่ารักมาก แล้วคือฉัน จากออมมี่เอ้ยตั้งชื่อเองแล้วนะจากออมมี่น้องออมออมของเราอะ โดนตกฉันไปแล้ว ฉันไปโดน เจ้าตัวน้อยปอมปอมของน้องออมตกอีกรอบนึงเธอเกินไป ตกอะไรขนาดนั้นตกซ้ำตกซ้อนตกไปหมด ด้วยความน่ารักเนาะด้วยความเป็นธรรมชาติอ่ะโอเคสำหรับคลิปนี้สำหรับ อี พี นี้ก็คือ อี พี แรกส่วน อี พี ต่อไปตอนไหนเดี๋ยวมาเดี๋ยวเจี๊ยบก็จะตามดูเรื่อยๆเนาะดีไหมขอบคุณทุกคนที่ ติดตามสำหรับ อี พี นี้ลาไปก่อนบ๊ายบายค่ะ